มัจจุราชสีน้ำผึ้ง บทที่ 43 ในทันทีที่ภาพของชายหนุ่มหน้าเข้มปรากฏขึ้นในกระจกรจนาไฉนก็วางมือจากการแปรงผมมาเป็นรวบคอเสื้อคลุมขนหนูให้กระชับบ่าขึ้นผุดลุกขึ้นหันมาเผชิญหน้าเขาทันทีใบหน้าบึ้งตึงยิ่งเห็นขอแขวนเสื้อนอนสีชมพูในมือเขาเธอก็ยิ่งแค้นใจเม้มริมฝีปากแน่นไม่ยอมเป็นฝ่ายเอ่ยปากพูดก่อนคิดว่านอนหลับแล้วเสียอีก รอยยิ้มที่เธอชิงชังผุดขึ้นบนใบหน้าของเขา เมื่อคิดอย่างนั้นแล้วจะเข้ามาทำไมล่ะคะเธอย้อนถามปัดเลิกคิ้ว ความคิดกับความจริงไม่จำเป็นต้องตรงกันเสมอไปคิดว่าหลับตามธรรมดาของคนที่ตรากตรำต่อดินฟ้าอากาศผิดปกติมาแล้วตลอดทั้งวันแต่อีกใจหนึ่งก็คิดว่าคนเรามักจะหลับไม่ลงง่ายๆนักภายหลังที่มีเรื่องสำคัญน่าตื่นเต้นเพิ่งจะจบลง คุณหมายความว่ายังไงคะ รจนาไฉนหน้าแดงก่ำ ดิฉันเป็นคนโง่ฟังคำพูดกำกวมไม่ค่อยจะเข้าใจ ก็หมายความว่าเธอเพิ่งจะมีเรื่องตื่นเต้นที่อาจจะทำให้นอนไม่หลับเช่นอะไรคะ เช่นการได้รับข่าวจากกรุงเทพเขายิ้มอย่างน่าหมั่นไส้เป็นข่าวที่น่าชื่นชมและทำให้หัวใจเต้นระทึกดีไม่ใช่หรือ หยาบคาย หญิงสาวอุทานความแค้นใจทำให้น้ำตาคลอเพียงเรื่องจดหมายจากคุณประวุฒิคุณก็ถือเอามาเยาะเย้ยฉันได้อย่างหยาบคายทั้งที่ในจดหมายฉบับนั้นแสดงความบริสุทธิ์ของฉันอยู่แล้วอย่างชัดเจนฉันไม่ได้ติดต่อกับเขาเลยนับตั้งแต่ ปัดมองดูริมฝีปากอันค่อนข้างซีดเผือดด้วยดวงตาเป็นประกายริมฝีปากคู่นั้นเผยอขึ้นลงโต้เถียงกับเขาด้วยอารมณ์เครียดแค้นอย่างผู้หญิงเขาพอใจมากกว่าที่เธอจะทำเฉยเมยเป็นทองไม่รู้ร้อนเสียอีกแต่แววตาอันแสดงความพอใจของเขากลับทำให้หญิงสาวอ่านออกเป็นว่าปัดกำลังยิ้มเยาะเขาเยาะว่าเธอกำลังแก้ตัวริมฝีปากเม้มสนิททันทีไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องแก้ตัวในเมื่อเธออยู่เหนือมลทินทั้งปวง ฉันอ่านจดหมายฉบับนั้นเข้าใจดีปัดตอบห้วนๆดิฉันก็เห็นแปลกถ้าคุณไม่ยอมเข้าใจ หญิงสาวหัวเราะเสียงปลา อันที่จริงคุณเองก็ไม่ได้ตั้งใจจะหยาบคายกับฉันด้วยเรื่องนี้ดอกจริงไหมคะ แปลว่าเธอก็เข้าใจอยู่แล้วว่ามีเรื่องอื่นที่น่าจะพูดถึงมากกว่า เขาถามยั่วเย้าฉันไม่อยากทะเลาะกับคุณถึงเรื่องนี้หรอกค่ะพ่อเลี้ยงก็คงได้อธิบายเหตุผลแล้วว่าสุดวิสัยที่เราจะบังคับธรรมชาติได้ ธรรมชาติของมนุษย์หรือธรรมชาติอะไร ธรรมชาติของดินฟ้าอากาศค่ะคุณปัด รจนาไฉนเสียงเขียวฝนตกและรถเสียทำให้เราต้องกลับบ้านผิดเวลาไปบ้างนี่เป็นความจริงที่ดิฉันไม่เห็นจำเป็นจะต้องยืนยันเพราะถ้าใครจะมีความคิดเข้าใจต่ำๆก็ช่วยไม่ได้ ปัดหัวเราะเสียงกังวานถ้าสามีคนไหนงมงายถึงขนาดฉันก็อยากจะนับถือเขาเหมือนกันแต่สำหรับในกรณีเช่นนี้คงไม่มีสามีคนไหนสูงเลิศลอยเท่าเธอเป็นแน่ ก็ตามใจดิฉันบอกแล้วว่าช่วยไม่ได้ เธอต้องช่วยได้สิเขาคำรามเสียงดุดันอย่าพยายามสร้างความอับอายขายหน้าให้ฉันต่อไป เอ๊ะ คุณอับอายขายหน้าเพราะดิฉันในข้อไหนไม่ทราบ ในข้อที่ว่าเธอยังใช้สกุลของฉันอยู่เท่ากับยังอยู่ในขอบข่ายแห่งเกียรติยศของฉันแม้ว่าเธอจะไม่เต็มใจอยู่นักก็อย่าเพิ่งผลีผลามตะครุบสกุลใหม่ที่คนอื่นเขาหยิบยื่นโดยไม่พิจารณาให้รอบคอบเสียก่อนดูถูกคุณดูถูกดิฉันอย่างหยาบคายที่สุด ฉันไม่ใช่ผู้หญิงประเภทที่จำเป็นจะต้องร่อนแสวงหาผู้ชายอยู่ตลอดเวลาดอกนะอย่าเข้าใจผิดหน่อยเลยผู้หญิงไม่ได้เหมือนกันทุกคนหรอกค่ะคุณปัดปัทมกุลเธอกระแทกเสียงอย่างโกรธจัด สกุลของคุณอาจจะสูงเลิศล้ำด้วยค่าแห่งเกียรติยศเป็นที่ภูมิใจถ้าไม่มีสกุลปัทมกุลต่อท้ายชื่อของคุณล่ะความเป็นตัวคุณเองอาจจะไม่มีราคาเลยหรือคนอื่นเขาก็เท่าเทียมกับคุณเหมือนกันค่ะดิฉันรจนาไฉนก็อาจจะภูมิใจในความเป็นตัวของตัวเองโดยไม่จำเป็นจะต้องอ้างชื่อสกุลด้วยซ้ำ ถึงอ้างก็เป็นการอ้างโดยไม่มีสิทธิ์ใช่ไหมแอบอ้างโกง ใบหน้าของหญิงสาวซีดเผือดดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกใจ หมายความว่ายังไง แข็งใจถามด้วยเสียงต่ำแหบดูเธอช่างไม่เดียงสาอะไรเลยนะเอะอะก็ต้องถามความหมายกันเสียเรื่อยเขาหัวเราะเยาะหยันบอกให้ก็ได้แต่ลองตอบมาก่อนสิว่าถ้าเกิดกรณีจำเป็นขึ้นมาเธอจะอ้างราคาเกียรติยศของสกุลใดรับรองตัวเธอเอง อ๋อ หญิงสาวอุทานเสียงพร่าดิฉันไม่อ้างปัทมกุลอันมีศักดิ์ของคุณหรอกค่ะคุณปัด ถ้าเช่นนั้นเธอคงอ้างว่าเป็นรจนาไฉนวิชนีละสิซุ้มเสียงของเขาเต็มไปด้วยชัยชนะไม่เห็นจะต้องถามถ้าคุณไม่รู้ว่าผู้หญิงที่คุณแต่งงานด้วยนามสกุลอะไรแล้วก็ดูจะเป็นหน้าประหลาดอยู่ไม่น้อย อ๋อเพราะรู้ละสิจึงต้องถามฉันรู้ว่าคุณไม่มีสิทธิ์อันใดเลยที่จะใช้สกุลวิชนีในโลกนี้คุณลมฤทัยคนเดียวที่ครองสิทธิ์อันนั้นเต็มบริบูรณ์ รจนาไฉนส่วนเซไปจนติดเตียงดวงตามีประกายปวดร้าวแฝงอยู่อย่างชัดเจน นี่หมายความว่าอะไรเขารู้เบื้องหลังประวัติของเธอหรือว่าเธอไม่ใช่ธิดาคนโตของนายนพรัตน์วิชนีเธอเป็นแต่เพียงกาฝากก็เมื่อคุณรู้เช่นนี้แล้วทำไมคุณไม่ขอแต่งงานกับคุณภพคุณขอฉันมาเพื่ออะไรเพื่อจะเอาตัวมาทรมานเล่นหรือฉันได้ทำอะไรให้คุณเจ็บแค้นมาแต่ชาติไหนคุณจึงทำกับฉันอย่างนี้ ตามข้อตกลงในเรื่องการแต่งงานปัดก้าวเข้ามาสุดกายลงนั่งบนเตียงวางเสื้อนอนที่เขาถือติดมือเข้ามาไว้ข้างตัวยิ้มน้อยๆเมื่อเห็นหญิงสาวถอยออกไปติดฝาห้อง ฉันจะต้องได้แต่งงานกับลูกสาวของวิชนีคนหนึ่งแต่เมื่อเจ้าของเชื้อสายวิชนีทั้งสองหยิบยื่นผู้หญิงคนหนึ่งส่งมาให้และบอกว่านี่เป็นลูกสาวของฉัน พ่อคุณมั่นลูกสาวคนนี้ไว้ให้คุณเธอจะให้ฉันทำอย่างไรถ้าไม่รับไว้เพราะใครจะมารู้ดีเกินพ่อแม่ของผู้หญิงคนนั้น ก็ทำไมคุณไม่คัดค้านตามที่คุณรู้มา ฉันรู้มาลอยๆโดยไม่มีหลักฐานอะไรเขามองดูเธออย่างเครียดแค้นระคนขมขื่นในเรื่องนี้ฉันต้องแสดงตัวเป็นไอ้บ้าอะไรตัวหนึ่งจนได้จะลุกขึ้นโต้แย้งคุณนพรัตน์กับคุณลำเภาว่าผู้หญิงที่มีชื่อว่ารจนาไฉนไม่ใช่ลูกท่านท่านก็คงหัวเราะใส่หน้าว่าฉันเป็นบ้าไปแล้วเมื่อท่านยืนยันว่าเป็นลูกก็ต้องเป็นสินา เมื่อฉันไม่ยอมเป็นไอ้บ้าตัวนั้นก็ต้องมาเป็นไอ้บ้าตัวนี้คือรับผู้หญิงที่ไหนก็ไม่รู้มาเป็นเมียทั้งที่รู้ดีว่าหล่อนไม่ได้รักไม่เต็มใจเป็นเมียของฉันถ้าหล่อนอยากเป็นหล่อนก็คงอยากเป็นตัวเหลือบที่คอยดูดเลือดฉันจนกว่าจะแห้งหายไปจากตัวมากกว่า รจนาไฉนหน้าซีดเผือดทวนคำพูดอันเผ็ดร้อนของเขาอย่างไม่รู้ตัว ตัวเหลือบที่คอยดูดเลือดคุณถูกแล้วรู้จักตัวเหลือบไหมล่ะตัวเหลือบที่รุมตอมควายอยู่ตามทุ่งนาน่ะเจ้าควายตัวนั้นไม่มีโอกาสจะทำอะไรได้ทั้งที่รู้ทั้งที่แค้นจำต้องปล่อยให้นางเหลือบตัวเล็กๆกินเลือดตัวเองเข้าไปทุกวัน รจนาไฉนสะอึกสะอื้นอย่างสุดกลั้นไว้ได้ข้อหาของเขาฉกรรจ์เสียจนเธอหมดปัญญาจะแก้ตัวเมื่อพิจารณาถึงการกระทำของบิดามารดาเลี้ยงก็คล้ายๆกับเขากล่าวหาได้อย่างถูกต้องตามความเป็นจริงทุกอย่างคุณนพรัตน์กับคุณลำเภามีหัวเฉียบแหลมสมเป็นพ่อค้าใหญ่คงจะได้คำนวณดูแล้วว่าควายโง่อย่างไอ้นายปัดตัวเล็กเกินไปสำหรับลูกสาวตัวจริงอาจจะเป็นอาหารที่อร่อยอร่อยทีเดียวสำหรับลูกเลี้ยงนับว่าท่านเป็นผู้ปกครองที่แสนประเสริฐเหลือเกินสำหรับเธอ ได้โปรดเถอะค่ะอย่าพูดถึงท่านทั้งสองแบบนี้เลยหญิงสาวพนมมือวิงวอนทำไม ดิฉันทนฟังไม่ได้ต้องได้สิทนฟังแค่นี้ไม่ได้ก็อ่อนแอเกินไปหน่อยละทนความจริงน่ะเบาบางกว่าทนให้คนเขาหลอกนะ แต่ดิฉันทนไม่ได้คุณพ่อคุณแม่เป็นผู้มีพระคุณเหลือล้นสำหรับชีวิตของดิฉันดิฉันขอรับรองว่าท่านไม่ได้เป็นคนต้นคิดที่จะให้ดิฉันกอบโกยดูดเลือดจากคุณท่านรักดิฉันอย่างสายโลหิตของท่านแท้ๆคุณปัดคะแม้ว่าท่านจะรักเท่าลูกที่แท้จริงของท่านไม่ได้คุณก็ต้องเห็นใจท่านบ้างท่านเลี้ยงดิฉันมาตั้งแต่ยังไม่รู้ความท่านย่อมถือเป็นหน้าที่ที่ท่านจะต้องพิจารณาเรื่องคู่ครองของลูกทุกคนให้เหมาะสมด้วย ถูกละเหมาะสมแล้วที่เลือกฉัน คุณมองท่านด้วยเจตนาร้ายเกินไปคุณปัดคุณมั่งคั่งนักหรือคะจึงดูถูกบุพการีของดิฉันถึงเพียงนี้ท่านเห็นว่าคุณเป็นบุตรของเพื่อนเก่าคุณพ่อของคุณเป็นสุภาพบุรุษท่านจึงวางใจว่าคุณเองก็ต้องเป็นลูกไม่ทิ้งแถวคุณเป็นหลักฐานมั่นคงพอที่ท่านจะมอบลูกเลี้ยงของท่านมาไว้ในความคุ้มครองได้ท่านจึงให้ดิฉันมา ปัดยิ้มหัวเราะแล้วท่านผิดหวังหรือเปล่าล่ะท่านคงเข้าใจว่าท่านดูคนไม่ผิดนะสิคะเพราะดิฉันเองไม่เคยส่งข่าวให้ท่านทราบเลยว่าให้ดิฉันเป็นนางก้นครัวในบ้านท่านยังดีกว่าที่จะมาอยู่ในตำแหน่งนายผู้หญิงของบ้านนี้เสียอีก หญิงสาวใช้หลังมือป้ายน้ำตาอย่างเด็กๆอาหารสองมื้อในครัวของท่านอร่อยอร่อยให้เลือดให้เนื้อและรื่นรมใจเสียยิ่งกว่าอาหารสามมื้อบนโต๊ะอาหารของคุณ คุณปัดก่อนที่คุณจะประณามด่าว่าดิฉันได้โปรดคิดให้รอบคอบเสียก่อนว่าคุณได้ให้สิ่งใดแก่ดิฉันบ้างแม้ในฐานะสาวใช้ประยงเสียอีกเขายังได้ค่าจ้างเป็นรายเดือนยังหัวเราะได้เต็มเสียงอยากดูหนังดูลิเกก็ไปได้ไม่ต้องรับฟังถ้อยคำดูถูกดูหมิ่นให้บาดหูบาดใจอีกด้วยอ้าวเธอไม่ใช่สาวใช้อย่างประยงนี่เธอเป็นภรรยาของฉันเขาเยาะเย้ย เธอต้องอดทนให้สมกับตำแหน่งภรรยาสิคุณรจนาไฉนภรรยาตำแหน่งนี้คุณอยากเป็นนักไม่ใช่หรือ คุณกตัญญูต่อคุณพ่อคุณแม่ของคุณไม่ใช่หรือจึงสู้เอาตัวมาตอบแทนอย่างนี้ บ้าคุณซ่อนความไร้กาจไว้อย่างมิดชิดเหลือเกินคุณพ่อท่านคิดว่าคุณเป็นสุภาพบุรุษแต่แท้ที่จริงคุณเป็นปีศาจต่างหากคุณปัดทำไมนะทำไมคุณจึงไม่ฆ่าดิฉันเสียคุณทำได้นี่เราก็จะพ้นความทุกข์ทรมานใจด้วยกันทั้งสองฝ่ายดิฉันไม่ต้องการตำแหน่งภรรยาของคุณนักดอกค่ะ เพราะคุณไม่ได้ผลประโยชน์จากตำแหน่งนี้อย่างที่คิดไว้ใช่ไหมล่ะ ดิฉันไม่ต้องการ รจนาไฉนส่งเสียงกรีดร้องอย่างลืมตัวถ้าทำได้ดิฉันจะสำรอกอาหารของคุณออกมาคืนคุณเสียเดี๋ยวนี้คุณจะได้เห็นว่าดิฉันไม่ต้องการอะไรจากคุณเลย แต่ปัดไม่สนใจดูเหมือนเขาเองก็จะลืมตัวไปชั่วขณะหนึ่งและพยายามหาทางระบายสิ่งที่อัดอั้นขัดข้องอยู่ในใจออกมาให้เกลี้ยงเกลาเท่านั้นเองเธอพูดว่าเธอไม่ต้องการแต่เธอไม่ต้องการเพราะอะไรเพราะถึงต้องการเธอก็ไม่มีโอกาสจะได้ใช่ไหมล่ะแม้แต่กุญแจตู้สักดอกหนึ่งฉันก็ไม่มอบให้เธอถือฉันรู้เท่าทันเธอเสียแล้วนี่นารจนาไฉนปราดเข้าประชิดตัวชายหนุ่มอย่างรวดเร็วเพราะเขานั่งไม่ทันระวังตัวฝ่ามืออันสั่นเทาด้วยฤทธิ์โทสะของเธอฟาดลงบนแก้มซ้ายของเขาอย่างถนัดถนีเสียงดังฉาดก่อความตื่นตระหนกให้แก่ผู้ตบยิ่งเสียกว่าผู้ถูกตบเป็นไหนๆหญิงสาวถอยออกมาสองก้าวตาเบิกโพลงจ้องดูใบหน้าอันแดงก่ำไปทั้งหน้าของปัดไม่แน่ใจว่าตนเองหรือที่อุกอาจเช่นนั้นปัดลุกขึ้นจากท่านั่งเขาก้าวมาตามรวบสองไหล่ของเธอไว้ด้วยท่าทางอันเหี้ยมเกรียมคำรามว่า เธอเป็นผู้หญิงคนเดียวในโลกที่กล้าตบหน้าฉันเธอจะต้องได้รับการตอบแทนอย่างสาสม ฉันยอมตายรจนาไฉนร้องตอบเห็นรอยนิ้วมือตัวเองที่แก้มซ้ายของเขาแล้วกลับสงสารตามประสาคนใจอ่อนซึ่งไม่เคยทำอันตรายสัตว์เล็กสัตว์น้อยชนิดใดเลยจึงพูดเสียงสะอื้นว่าก็คุณอยากดูถูกดิฉันสิคะอย่ายั่วให้ฉันโมโหนักสิคะมองดูคนอื่นในแง่ดีเสียบ้างฉันไม่อยากได้อะไรของคุณเลยจริงๆยินดีพิสูจน์ทุกอย่างแม้แต่เสื้อนอนตัวนั้นถ้าคุณอยากได้ไปให้คู่รักของคุณใช้ฉันก็ไม่ว่า ปัดเขย่าตัวเธอจนคลอนไปทั้งตัวใครบอกว่าเขาเป็นคู่รักของฉัน ค่ะค่ะเขาอาจจะยิ่งเป็นกว่าคู่รักดิฉันก็ไม่ว่าหญิงสาวสะอื้นถ้าคุณรักเขาต้องการแต่งงานกับเขาในเร็วๆนี้ดิฉันก็ยินดีหลีกทางให้เรามาหย่ากันเสียแล้วแยกทางกันเดินตามที่เราพอใจจะได้พ้นจากความทรมานด้วยกันทั้งสองฝ่ายคุณจะได้พ้นจากความเจ็บตัวและดิฉันก็จะพ้นจากความเจ็บใจ อยากไปให้พ้นนักหรือเจ้าพ่อเลี้ยงพูนทวีแบมือรับอยู่ละสิ ปัดตะคอกใส่หน้าซึ่งทำให้หญิงสาวหวาดกลัวจนตัวสั่น เปล่าค่ะเปล่าเลย เปล่าอ้อเจ้านายประวุฒิใช่ไหมล่ะหมอยังยินดีรับเดนอยู่อีกนี่นาชะรักไม่มีวันเสื่อมคลาย ประวุฒิเป็นคนดีค่ะแต่ถ้าคุณไม่ต้องการให้เราติดต่อกันอีกดิฉันก็ ไม่เชื่อไม่เชื่อฉันไม่ยอมเชื่อเป็นอันขาดว่าเธอไม่กลับไปหามันเธอรักมันเธอไม่รักฉันเมื่อเธอเห็นว่าจะไม่ได้ประโยชน์จากฉันเธอก็จะถอนตัวกลับไปแสวงหาประโยชน์จากมันใช่ไหมล่ะดีละ ปัดกระชากเสื้อคลุมผ้าขนหนูด้วยกำลังแรงรจนาไฉนหวีดร้องแต่ไม่สามารถจะช่วยตัวเองให้พ้นจากอารมณ์อันดุร้ายของเขาได้นอกจากจะใช้มือทั้งสองปกปิดและดึงเสื้อที่ขาดให้กระชับชิดไปได้บางส่วนเท่านั้น ปัดหัวเราะอยู่ในลำคอราวกับอสูรผู้ประสบเหยื่ออันน่าพอใจบัดนี้ภรรยาในนามของเขาตัวอ่อนเปล่าเปลือยอยู่ในอ้อมแขนผมยาวของเธอยังชื้นด้วยน้ำฝนหน้าซีดขาวเป็นกระดาษเนื้อเย็นเฉียบเพราะกรำฝนมาหลายชั่วโมงซ้ำด้วยหยาดเหงื่อซึมซาบด้วยความตกใจหวาดกลัวอีกเล่ามือสองข้างของเธอเกาะแขนเขาไว้อย่างไร้ความหมายไร้น้ำหนักเพราะจวนจะหมดสติสัมปฤดีอยู่รอมร่อชายหนุ่มก้มลงกระซิบอย่างร้อนแรง รจนาไฉนไม่ว่าเธอจะพาตัวเองไปเป็นของชายใดจำไว้ว่าครั้งหนึ่งคืนฝนตกอย่างนี้ฉันได้เห็นเธอแล้วตลอดร่างสวยสะอาดไม่แพ้ผู้หญิงทุกคนแต่ความสวยของเธอไม่ได้ประกันด้วยดอกว่าในใจเธอจะดีงามน่าชื่นชมเหมือนร่างกาย